ต่อไปนะคะเราจะมาดูในแผนประกันแผน 2 ของประกันสุขภาพเด็กค่ะ เป็นเพศหญิงอายุ 3 ขวบนะคะ ยังคงใช้สัญญาหลักเป็นธนทรัพย์ 20/20 อยู่นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นค่าห้องที่มากขึ้นนะคะ เป็นค่าห้อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ในแบบธนทรัพย์ 20/20 เบี้ยประกันนะคะจะอยู่ที่เบี้ยประกันรวมต่อปีนะอยู่ที่ 30558 ค่ะ 30558 นะคะต่อปีนะสำหรับเด็กผู้หญิงอายุ 3 ขวบค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบประกันธนทรัพย์ 20/20 สัญญาหลักจำนวนเงินประกันภัย 100,000 ถ้าวันครบกำหนดปีที่ 20 จะได้รับเงิน 110,000 บาท กรณีเสียชีวิตจ่าย 100,000 บาท หรือมูลค่าเวนคืนที่มากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นค่าประกันสุขภาพผู้ป่วยในนะคะ ค่าห้องให้ 2,200 บาทนะคะ แผน 2 นะ ค่าห้องให้ 2,200 บาท ในหมวดที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ ผลประโยชน์ข้อที่ 1 ผู้ป่วยในนะ หมวดที่ 1 ให้ค่าห้องค่าอาหารวันละ 2,000 บาท ICU เราให้เป็น 2 เท่าของ 2,200 บาท เท่ากับ 4,400 บาท ICU และห้องปกตินอนจำนวนวันสูงสุดไม่เกิน 150 วันค่ะ หมวดที่ 2 จะเป็นค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยหรือบำบัดรักษา ค่าบริการโลหิตและก็ส่วนประกอบของโลหิต ค่าบริการทางการพยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์ ต่อการรักษาครั้งใดครั้งหนึ่งให้วงเงินที่ 20,000 บาทนะคะ หมวดย่อย 2.1 เป็นค่าแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยจ่ายตามจริงค่ะ หมวดย่อย 2.2 เป็นค่าแพทย์เพื่อการบำบัดรักษานะคะ จะรวมอยู่ในข้อ 2 เหมือนกันค่ะ เรามาดูข้อ 2.2.1 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษา ค่าบริการโลหิตและก็ส่วนประกอบของโลหิตจ่ายตามจริงนะคะ 2.2.2 ค่าบริการทางการพยาบาลวันละนะคะ วันละนะ 660 บาท คือค่านางพยาบาลค่ะ หมวดย่อย 2.3 ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าเวชภัณฑ์ จ่ายตามจริงค่ะ หมวดย่อย 2.4 ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองสำหรับกลับบ้านเราให้สูงสุด 7 วันต่อครั้งให้วงเงิน 1,000 บาทค่ะ เรามาดูในหมวดย่อยในหมวดที่ 3 ค่ะ ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมก็คือค่าแพทย์ตรวจรักษาให้วันละ 700 บาทค่ะ หมวดที่ 4 ค่าบริการค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัด แยกออกมาเป็นหมวดย่อย 4.1 ค่าห้องผ่าตัด ค่าหมวดย่อย 4.2 ค่ายา รวมอยู่ใน 4.1 แล้วก็ 4.2 วงเงิน 10,000 บาทนะคะ หมวดย่อย 4.3 ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทำศัลยกรรมและก็หัตถการสำหรับแพทย์ทำศัลยกรรมและก็หัตถการค่ะ จ่ายตามอัตราคู่มือค่าธรรมเนียมแพทย์นะคะ จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ วงเงินให้อยู่ที่ 80,000 บาท ค่าผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์ วิสัญญีแพทย์ ตามคู่มือค่าธรรมเนียมแพทย์นะคะ วงเงิน 8,000 บาท หมวดย่อย 4.5 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะคะ 2 เท่าของผลประโยชน์ในหมวดที่ 4 นะคะ หมวดที่ 5 การผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน Day Surgery นะคะ ตามผลประโยชน์หมวดที่ 4 เลยค่ะ ต่อไปผลประโยชน์ ข้อที่ 2 เป็นผลประโยชน์ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเรามาดูในหมวดที่ 6 กันค่ะ หมวดที่ 6 เป็นค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงก่อนและก็หลังนะคะ ก่อนหลังเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกที่ต่อเนื่องนะคะ และเกี่ยวข้องโดยตรง หลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเรามาดูหมวดย่อย 6.1 ค่ะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรง และก็จะต้องเกิดขึ้นภายใน 30 วันก่อนและหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในให้วงเงิน 5,000 บาท หมวดย่อย 6.3 6.3 6.2 เราไม่คุ้มครองนะคะ เรามาดูหมวดที่ 7 ค่ารักษาพยาบาลการผ่าการบาดเจ็บ กรณีผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมงของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ต่อครั้งให้ 4,000 บาท หมวดที่ 8 เวชศาสตร์ฟื้นฟู หลังการพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในแต่ละครั้งต่อปีกรมธรรม์เราไม่คุ้มครองในหมวดที่ 8 นะคะ หมวดที่ 9 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ โรคไตวาย หมวดที่ 10 เป็นเกี่ยวกับโรคเนื้องอกหรือมะเร็ง ที่ใช้การรักษาด้วยรังสีนะคะ หมวดที่ 11 จะเป็นการรักษาด้วยโรคมะเร็งโดยเคมีบำบัด เราให้วงเงินหมวดที่ 9 หมวดที่ 10 และหมวดที่ 11 อยู่ที่ 35,000 บาทต่อปีนะคะ หมวดที่ 12 ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินให้ 2,200 บาท หมวดที่ 13 เป็นค่ารักษาพยาบาลจากการผ่าตัดเล็กให้วงเงิน 5,000 บาท ดูผลประโยชน์ข้อที่ 3 ผลประโยชน์เพิ่มเติมกรณีผู้ป่วยในนะคะ ค่ารักษาด้วยวิธีสเต็มเซลล์สำหรับผู้เอาประกันภัยที่มีอายุ 10 ปีนะคะ เราให้ 200,000 บาทตลอดสัญญานะคะมาดูผลประโยชน์ข้อที่ 4 เป็นผลประโยชน์เพิ่มเติมกรณีที่ไม่ได้เข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ เรามีในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยนอก ให้ต่อปีค่ะ อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ และหากในปีนั้นๆ ผู้เอาประกันไม่มีการเคลมกับไทยประกัน หรือไม่ได้ยื่นเคลมกับไทยประกันเลยนะคะ ปีถัดไปเราจะมีเงินคืนพิเศษให้วงเงิน 2,000 บาทค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแผนประกันสุขภาพ Health Fit 99 Refund Plus นะคะ เราก็มาดูในส่วนของเบี้ยประกันภัย เบี้ยประกันภัยต่อปีอยู่ที่ 30558 สำหรับเพศหญิงอายุ 3 ขวบนะคะ ราย 6 เดือนอยู่ที่ 891 ค่ะ ราย 3 เดือนอยู่ที่ 8244 และรายเดือนอยู่ที่ 2748 กรณีเลือกชำระรายเดือนต้องชำระล่วงหน้าในครั้งแรก 2 งวดนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรด่วนหาหมวยได้ที่ 065 843 9930 หรือสแกน QR Code ก็ได้ค่ะ หรือฝากข้อมูลที่สำนักงานดิจิตอลก็ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ